ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะ ผมก็ขอพาทุกคนนะฮะ มาชมมาดูเจ้าตัว oppo F สิบเอ็ด Pro ตัวใหม่นะครับ ต้องบอกว่าเป็นรุ่นใหม่เลยนะ เพราะว่ามันมีการออกแบบลายใหม่ และกำหนดสเปคเครื่องออกมาใหม่ ภายใต้ชื่อที่ค่อนข้างยาวครับ Oppo F สิบเอ็ด Pro Marvel Avengers Limited Edition โอ้โห แค่ชื่อก็เท่แล้วนะครับ แต่ตัวจริงมันนะฮะ ผมไปจับมาเมื่อวานที่เขาเปิดตัววันแรกเนี่ย โอ้โห สวยจริงๆครับ ต้องบอกว่าโคตรสวยและโคตรคุ้มเลย เพราะว่าราคาก็ประกาศมาแค่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท มันแพงกว่ารุ่นปกติ สองพัน นะฮะ แต่สิ่งที่ได้จากมองคร่าวๆเนี่ย ผมว่ามันเกินกว่านั้นไกลมาก อาจจะหาซื้อไม่ได้ด้วยซ้ำในราคา สองพัน บาทนะครับ ก็มาดูกันว่ามันสวยแค่ไหนและทำไมต้องจองก่อนเท่านั้นนะครับเมื่อวานนะฮะ วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนออกจากบ้านไปดูหนังกันใช่ไหม ผมด้วยนะครับ Marvel Avengers Endgame ครับ บทสรุป สิบ ปีของ Avenger กับพวกเรานะฮะ ชาว Marvel Fan นะครับ เรียกว่า finale กันออกมาจากโรงนี่ ปลื้มปิ่มปลาบปลื้มกันทั่วหน้าทั่วตานะฮะ ยอดเยี่ยมจริงๆนะครับ ยกนิ้วให้เลย เห็นไหม นิ้วยกให้เลยนะฮะ ก็ในวันนั้นเนี่ย นอกจากเรื่องของการเข้าฉายวันแรกของ Endgame แล้วเนี่ย ก็เป็นวันแรกของ Oppo เช่นกันครับ ที่มีการเปิดตัวโชว์หน้าตาของเจ้า Oppo F สิบเอ็ด Pro Marvel Avengers Limited Edition โอ้โห พูดชื่อนี้กี่ทีก็เท่ทุกทีนะครับ สวย สีสวย งานออกแบบดี และที่สำคัญของภายในกล่องแต่ละอย่างนี่อยากจะขโมยกลับบ้านซะเหลือเกินครับ ก็เป็นการจับมือกันนะฮะสำหรับ Oppo กับ Marvel Endgame นะครับ ออก Limited ออกมาเป็นตัวพิเศษเฉพาะในช่วงเวลานี้เท่านั้นนะฮะ พร้อมๆกับการฉายหนังเป็น เขาเรียกว่าออกมาสร้างกระแสร่วมกันนะครับ เอฟ สิบเอ็ด Pro ตัว Avenger เนี่ยมันมีข่าวจากเมืองนอกมาก่อนหน้านี้แล้วล่ะ ก็จริงๆผมก็สนใจจากรูปที่มันหลุดออกมานะ มันสวยแหละนะครับ แต่ว่าจากที่ไปสัมผัสตัวจริงมาจริงๆเนี่ย มันสวยกว่าที่คิดครับ ตัวงานการออกแบบรายละเอียดและสิ่งที่ใส่มาใส่มาให้ในกล่องเนี่ย ผมบอกได้เลยนะฮะ ใครที่กำลังมองหา smartphone หมื่นต้นๆในตอนนี้ เอาเลยฮะ ไอ้ตัวนี้แหละ โคตรสวยเลย <laughs> บอกแล้วว่าใน review Oppo F สิบเอ็ด Pro เนี่ย มันเป็นตัวเครื่องที่คุ้มอยู่แล้วนะครับ มันเทคโนโลยีมันดี มันเป็นกล้อง Rising Camera ซึ่งเป็นเทคโนโลยีซ่อนกล้องหน้าในตัวเครื่อง ทำให้เราได้หน้าจอเต็มนะครับ ประสิทธิภาพเครื่องโอเคนะครับ แล้วก็กล้องดีมากนะครับ มันคุ้มตั้งแต่ตอนมันเป็นตัวธรรมดาแล้ว ตอนนี้มันเป็น Limited ที่ราคาไม่ได้แพงขึ้นสักเท่าไหร่เลย ต้องบอกคุ้มกว่าเดิมอีกนะฮะ เพราะว่าสิ่งที่เราได้นะ เปิดมาปุ๊บเนี่ยคุณได้เครื่องลายใหม่ก่อนเลยนะฮะ เป็น เอฟ สิบเอ็ด Pro ลาย Avenger แบบนี้ครับ สีน้ำเงิน คาดสัญลักษณ์ Avenger ตัว A สีแดง มองเข้าไปใกล้ๆครับ สกรีนลวดลายออกมาเนี่ยไม่ได้สีน้ำเงินดาดๆนะครับ มองใกล้ๆเนี่ยมันเป็นชุด เป็นเส้นใหญ่บนชุดกัปตันอเมริกาครับ ดูรายละเอียดงานมันครับ ตาสัญลักษณ์ตัว A สีขาวตรงเลนส์กล้อง แค่นี้ก็ละลายแล้วนะครับ สวยมากนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยเงาแวบเลยนะครับ แล้วก็ยังไม่หมดฮะยังไม่หมด ไม่ใช่แค่ลายเครื่อง เปิดออกมาคุณจะเจออันนี้ครับ เหรียญตาอเวนเจอร์พร้อมตาสัญลักษณ์ ของฮีโร่หกตัวหลักนะครับ ก็แน่นอนนะฮะ ก็ไล่ไปเลยกำปั้นนี่ก็ฮักแน่นอนนะครับ เป็นลูกศรนี่ก็ต้องเป็นเอ่อฮอกอายเป็นทอรูปค้อน รูปโล่นี่กัปตันอเมริกาใช่ไหมแล้วก็หน้ากากนี่ไอรอนแมน ส่วนข้างล่างนี้แน่นอนครับ อย่างนี้ต้องเป็นกรีนแลนเทิร์น <laughs> ไม่ใช่นะสัญลักษณ์อันนี้คือของ Black Widow นะครับ ก็เป็น หก ตัวละครหลักพร้อมกับเหรียญตาอเวนเจอร์ไอเห็น สีทองตัว A เนี่ย ไม่ใช่สกรีนนะครับ หยิบขึ้นมาแบบนี้เลย มันเป็นโลหะ มันเป็นเหรียญโลหะ โอ้โห บอกว่าน้ำหนักมันกับคุณค่าเวลาถือเนี่ย ผมบอกเลยว่าไอ้ไอ้ของอันเนี้ย แค่ไอ้แผ่นรองกล่องอันเนี้ยที่ด้านหลังมันเป็นรูปฮีโร่เงาฮีโร่หกตัวเนี้ยเห็นไหม ผมว่าไอ้เนี่ยแผ่นเนี้ยขายเป็นพันก็ขายได้แล้วนะครับ ไม่ต้องใส่มาในเครื่องด้วยซ้ำนะครับ แต่มันไม่หมดแค่นี้ครับ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง <laughs> ใจเย็นนะฮะ สิ่งที่คุณจะได้คือเคสของแท้จาก Marvel Avengers นะครับ ซึ่งติดโล่กัปตันอเมริกามาให้ด้วย คุณจะได้เคสของแท้จาก Marvel Avengers ครับ ซึ่งติดแหวนขาตั้งนะครับเป็นขาตั้งด้วย เป็นที่สวมนิ้วด้วย เป็นโล่กัปตันอเมริกาครับ ผลิตจากไวเบเนียมแท้ๆ <laughs> ก็เรียกว่าเคสก็สวย ผิวเนี่ยเป็นงานแบบเคสระดับหลักพันขึ้นไปแน่นอนครับ ด้านในสกรีนแบบเหมือนกำมะหยี่ติดตาสัญลักษณ์ Avenger ชัดเจนครับ สวยงาม เคสสวยงามครับ ตัวนี้คุณจะได้ตัวเครื่องที่มีลายพิเศษเฉพาะ และหน้าจอวอลเปเปอร์พิเศษของรุ่นนี้โดยเฉพาะเช่นกันนะครับ เรียกว่าสวยทั้งด้านหลังและด้านหน้านะครับ ยังไม่พอนะ ราคาบวกเพิ่ม สองพัน เมื่อกี้มันเกินแล้วนะ คุณจะได้เครื่อง oppo F11 pro ที่มี หน่วยความจำภายในเครื่องเนี่ยระดับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ด้วยนะครับ มันเพิ่มจากปกติ หกสิบสี่ กิกะไบต์เนี่ยให้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ทุกเครื่องนะครับ สองพัน เองนะ <laughs> มันเพิ่มเยอะมากเลยนะครับ แต่ข้อแม้ของมันมีข้อเดียวครับ มันไม่เปิดขายหน้าร้านในรุ่นเนี้ย มันมีจำนวนจำกัดตามชื่อมันจริงๆครับ ไม่ใช่ limited แล้วไหลมาเรื่อยๆ ไม่ใช่หมดแล้วหมดเลย Oppo ยืนยันนะครับ ซึ่งเขาไม่ขายหน้าร้าน แต่เขาเปิดให้ pre-order เท่านั้น หรือการเปิดจองนะครับ โดยมีการเปิดจองเป็น สาม รอบครับ รอบแรกคือ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบแปด เมษายนนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะ รอบที่สองนะครับ เปิดให้จองวันที่ สอง ถึง เก้า พฤษภาคม หรือต้นหรือต้นเดือนหน้านะครับ ก็เป็น preview พามาชมนะฮะสำหรับ oppo เอฟ สิบเอ็ด Avenger เรียกมันแค่นี้แล้วกัน <laughs> ชื่อยาวมากนะครับ ก็อย่าลืมคุณสมบัติหลักของตัวเครื่องก็คือกล้องความละเอียดสูงมาก สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนะครับ กล้องหน้าซ่อนได้ สิบหก ล้านพิกเซล เจ้าตัวนี้กล้องดีทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังครับ หน้าจอแบบเต็มไร้รอยบากไร้รูเจาะเพราะกล้องหน้าเอาไปซ่อนไว้แล้วนะครับ ขนาดจอใหญ่ด้วย หกจุดห้าสาม นิ้วนะครับ และแบตอึดมาก พร้อมระบบชาร์จไวตัวล่าสุดของ oppo คือ VOOC สามจุดศูนย์ นะครับ ก็เอามาแนะนำกัน เพราะว่ามันเปิด Pre-order แค่ช่วงนี้เท่านั้นจริงๆครับ พลาดแล้วพลาดเลยนะ ก็เป็นหนึ่งตัวที่ AppDisqus และผมนพนิตครับนำมาแนะนำกันในคลิป Preview Unbox ตัวนี้ละกัน เรียกว่าแกะกล่องได้ไหม แต่เป็นแกะกล่องที่ร้านเขานะ ตัวนี้ใครสนใจก็ไปที่ร้าน Oppo Brand Shop ครับ แล้วก็สอบถามเรื่องการจองตัว Oppo เอฟ สิบเอ็ด Marvel Edition ตัวนี้ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ